สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้นั้นอยู่ในส่วนของเรื่องพื้นที่และความยาวรอบรูปครับ ก็จะเป็นโจทย์แนวคลาสสิกนะครับที่อยู่ในข้อสอบภาคกของเรามาอย่างยาวนาน เชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในการสอบนะครับหรือว่าคลุกคลีกับการทำโจทย์หรืออ่านหนังสือมาหลายๆ ข้อหลายๆ เล่ม ก็น่าจะเจอโจทย์แนวนี้และคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นข้อสอบที่ควรเก็บแต้มได้นั่นเองโอเคนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับโจทย์นั้นมีการเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่และความยาวรอบรูปนั้นมาประยุกต์กับเรื่องของอัตราส่วนเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีการแล้วก็โจทย์จะมีลักษณะยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าข้อนี้นะครับเขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับรูปหนึ่งนั้นมีความยาวรอบรูปอยู่ที่ 48 เซนติเมตรนะครับอัตราส่วนความยาวต่อความกว้างนะครับเป็น3 ต่อ 5 ถามว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เป็นเท่าใดแน่นอนว่าความยาวรอบรูปตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกำหนดหรือ keyword สำคัญให้เราเอามาพิจารณาความยาวต่อความกว้างได้อีกทีหนึ่งด้วยแล้วเราก็ค่อยจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้อีกครั้งหนึ่งเพราะวิธีการมองก็คงจะต้องแบ่งเป็น2หรือ3 step แล้วแต่โจทย์หรือมุมมองที่คุณครูมองนะครับสำหรับข้อนี้ผมจะมีวิธีการคิดยังไง เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับข้อนี้นั้นวิธีการของผมที่นำเสนอคุณครูก็คือสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องเชื่อก่อนก็คือว่าความยาวต่อความกว้างที่เขากำหนดมาเป็น3 ต่อ 5เนี่ยไม่ใช่ตัวเลขจริงๆที่เป็นตัวเลขที่เราจะนำไปเขียนลงได้เนื่องจาก3กับ5เนี่ยเป็นการตัดทอนให้กลายเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเพราะวิธีการจะต้องมีตัวแปรอะไรสักตัวหนึ่งที่มีลักษณะเท่ากันเนี่ยคูณเข้าไปในทุกประเด็นของความกว้างและความยาวของเรา ก็เลยเอามาวาดเป็นรูปให้คุณครูทุกท่านได้เห็นกันแน่นอนว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะมีทั้งความกว้างและความยาวด้านตรงข้ามที่เป็นด้านกว้างก็จะยาวเท่ากันในขณะเดียวกันความยาวของบริเวณด้านของรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับด้านตรงข้ามก็จะยาวเท่ากันเช่นกัน ตัวนี้จะเห็นว่าผมนะครับใส่ตัว x ไว้เพื่อให้เรารู้ว่าน่าจะต้องมีตัวเลขตัวอื่นที่มาคูณเพื่อทำให้ตัวอัตราส่วนนี้นะครับยังคงมีค่าเท่ากันอยู่นั่นเองโอเคนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือถ้าเราเขียนไว้แบบนี้แล้วนะครับโจทย์บอกว่าความยาวรอบรูปเป็น48เราก็เลยนำเอาตัวเลขทั้ง4ตัวที่ผมวงกลมตัวนี้นะครับไปทำการบวกกันให้เห็นบริเวณนี้ครับแล้วจับเท่ากับเลข48ตามที่โจทย์กำหนดแบบนี้นั่นเอง จากนั้นทำการรวมครับ 3x บวก 5x บวก 3x บวก 5x ทั้งหมดรวมกันจะได้เท่ากับ 16x จับเท่ากับเลข48ไว้แบบนี้จากนั้นทำการย้ายข้างนะครับย้ายสมโนครัวอีนางเลข16ลงไปหารกับ48ตัดทอนบรึบปึ๊บปั๊บชึชะเอะอะโปะชึงชึงโปะชึงชึง <laughs> ก็จะออกมาเป็นเลข3แบบนี้นะครับแปลว่าคุณครูทุกท่านได้แล้วนะ x คือเลข3นะครับย้อนกลับเอา3เนี่ยไปแทนในทุกที่ที่มีคอนเน่ โฆษณาให้เขาอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้เห็นไหมนะครับ เมื่อเอา 3 คูณเข้า ถ้าเราพิจารณาตัวนี้เนาะก็จะกลายเป็นเลข 15 ละ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 9 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 15 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 9 ถูกต้องไหมครับ ทีนี้โจทย์เนี่ยเขาต้องการให้เราเอาพื้นที่ นะครับ หรือหาพื้นที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ ก็หาได้จากกว้างคูณยาว กว้างก็คือเลข 9 พิจารณาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ความยาวก็คือ 15 เอาจากด้านใดด้านหนึ่งมานะครับ พิจารณาเลย ก็จะกลายเป็น 9 คูณ 15 ผลลัพธ์ของการคูณก็จะมีค่าเท่ากับ 135 คำตอบนี้อยู่ในช้อยข้อกอไก่นั่นเอง โอเคนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ จะได้ฝึกโจทย์แนวนี้แล้วก็เก็บแต้มนะครับจากประเด็นของโจทย์แนวนี้ ถ้ามีในข้อสอบภาคกก็ยังไงขอให้ทุกคนทำได้สอบได้มีชื่อกันทุกคนก็แล้วกันเนาะยังไงก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้กันด้วยกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ